เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการหาเงินเบื้องต้นนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นคลาสสามใหม่ๆแบบของไม่ค่อยมีเลย แต่มีตัวจัมป์นะครับผมหรือว่าไม่มีตัวจัมป์ก็ได้นะครับผมเอาเป็นแบบตัวทั่วไปที่ยังแบบ ไม่ได้มีของอะไรมากมายอะนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับ ห้า วิธีหาเงินนะครับผมในเซิร์ฟคลาสสามตอนนี้นะฮะก็มีหลายๆท่าที่มันเรียกได้ว่าของไม่ต้องมีก็ได้นะครับผมเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือขั้นที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการหาเจโรปี้ขายนั่นเองนะครับ แม้แต่ก่อนเราเคยจะบอกเฮ้ยหาเจโรปี้ก็รวยได้แต่ตอนนี้รวยจริงนะครับผมมันอาจจะไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรนะครับเจโรปี้ปกติเนี่ยเราตีโปลิงหน้าเมืองใช่ไหมมันเม็ดละสาม Zeny ใช่ไหมครับแต่ในเซิร์ฟคลาสสามนะครับผมเราสามารถเอาเจโรปี้พวกนี้นะครับไปขายได้นะฮะนี่อย่างเจโรปี้นี่ร้านนี้รับถึงเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม ซึ่งวิธีการขายเนี่ยให้มาที่เมืองพอนเตล่านะครับผมเขาเข้าวาร์ปล่างมาปุ๊บเดินออกขวาเลยครับผมเขาก็จะมีขายเจโรปี้กันนะครับอันละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ Zeny บ้างอ่าถูกกว่านั้นบ้างเล็กน้อยนะฮะเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บ้างนะครับผมตัดราคากันบ้างเล็กน้อยนะครับผมถามว่าเจโรปี้เขาไปทำอะไรนะครับก็ต้องบอกว่า เราสามารถเอาเจโรปี้หนึ่งร้อยเม็ดนะครับผมแลกคูณ เอ็กซ์ พี ได้ที่ เอ็ม พี ซี ตัวนี้นะครับผม E-Land เนี่ยนะครับ E-Land Man นะครับ Erland Man นะฮะซึ่ง เอ็ม พี ซี ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถแลกเจโรปี้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งตัวละครเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยคนเขาก็เลยแบบเวลาสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมานะครับหรือว่าอยากปั๊มสมุดคูณอย่างเงี้ยก็เอาเจโรปี้หนึ่งร้อยเม็ดมาแลก เอ็ม พี ซี นะครับแล้วก็ลบตัวทิ้งนะครับแต่ถ้าใคร อยากหารายได้นะครับผมไม่มีตังค์ไม่มีค่าวาร์ปนะผมไปหาเจโรปี้มาขายนะครับผมอย่างต่ำๆเขารับกันก็อย่างเมื่อกี้นะครับผมเจ็ดสิบกว่า Zeny นะก็พอจะถูๆไถๆหาค่าวาร์ปไปได้นะครับเอ่อข้างใต้พอนเตล่านี่ก็เป็นแหล่งฟาร์มเจโรปี้เหมือนกันนะครับหรือไม่งั้นก็ไปป่าโปลิงก็ได้ป่าโปลิงก็เจโรปี้เยอะนะฮะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้คือ basic ที่สุดเลยนะครับในการหาตังค์คลาสสามตอนแบบไม่มีตังค่าวาร์ปนะครับหาเจโรปี้ขายนะครับต่อมาครับวิธีการหาเงินอย่างที่สองนะครับนั่นก็คือหาเงินด้วยการขายของที่เขารับซื้อกันในอีเดนนะครับซึ่งเอ่อเอาจริงๆไม่ต้องถึงในอีเดนก็ได้นะเอาแค่ในเมืองก็ได้ฮะในเมืองเนี่ยทั้งอิสลูดทั้งพอนเตล่าแล้วก็กิฟเฟนเนี่ยก็จะมีที่รับ เอ่อของกันมากมายนะครับถ้าเป็นของพอนเตล่าเนี่ยก็อยู่แถวจุดเกิดนะครับผมก็จะเห็นว่ามีรับใบไว้รับโอลิอีลูอะไรพวกนี้นะฮะมียาแอดอาจจะแอดไม่ได้นะครับผมเป็นพวกไม้ผีอะไรพวกนี้ก็พอได้อยู่นะครับหลักๆก็โอลิอีลูอะไรพวกนี้แหละนะครับใบไว้ใบบูสตอนะฮะ แล้วก็วิธีการเข้าไปในอีเดนนะผมกดนี่ครับผมอีเดน teleport เข้าไปนะครับเข้าเข้าไปได้เลยนะครับกดคุยปุ๊บเข้าไปเลยนะฮะอ่ะข้างในอีเดนเนี่ยเขาก็จะรับซื้อของกันเต็มเลยนะครับผมมีตั้งแต่แบบของกะโหลกกะลาอย่างเช่น barefoot skin นะครับผม dye sand นะฮะหรือว่าจะเป็นเรซินอะไรพวกนี้ก็มีนะครับผมก็มีตั้งแต่ราคาแบบหลักร้อยเนี่ยกระดองเต่าก็มีนะครับผม Heart of Mermaid ก็มีนะฮะคือเรียกได้ว่า หลายๆอย่างที่มันมอนเลเวลแบบต่ำกว่าร้อยอย่างเงี้ยก็สามารถมาหาขายได้นะผมเนี่ยอันละหลักร้อยทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับหรือว่าจะขยับไปหน่อยก็ช่วงต้นๆหน่อยนะครับอาจจะช่วงร้อยต้นๆนะครับก็จะมีพวก Mystic Rune นะครับแล้วก็มี Orc Tooth นะผมอันนี้พวกหมู่บ้าน Orc มีใจเงือกใจฟ้านะครับลาวาอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะหาได้แต่แถวนี้เลยนะครับพุ่ง ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเออฝั่งโซนขวาเนี่ยจะเป็นฝั่งโซนส่งของอีเดนนะครับก็จะมีพวกเนี่ย Mystic Horn ที่ drop จากม้าบินที่ New World ลาวา drop จาก Lava Golem นะครับผม Worn Out Magic กับ Buddy Page เนี่ยอยู่ที่ธนาชั้นสองชั้นสามนะครับก็อาจจะตึงมือหน่อยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีของตอนเลเวลร้อยกว่าๆนะครับแต่ถ้าเป็นคนเลเวลน้อยเนี่ยก็จะหาพวกนี้แหละนะครับผม พวกฝั่งซ้ายนะครับเป็นมอนที่ต่ำกว่าเลเวลร้อยทั้งนั้นน่ะเป็นมอนส่ง quest เลเวลหนึ่งถึงเก้าสิบเก้านะครับอ่าอันนี้คือวิธีการที่สองนะครับผมนั่นก็คือเข้ามาดูในอีเดนว่าเขารับซื้ออะไรนะครับเราก็ไปหามาขายนะฮะวิธีการที่สามนะครับนั่นก็คือการทำ quest เมืองล็อกลิดนั่นเองนะครับเพื่อเอาเหรียญล็อกลิดมาขายนะครับผมซึ่ง quest เมืองล็อกลิดเนี่ยอยู่ที่ตรงอัลเบอร์ตานะครับใครอยากทำ quest เนี่ยก็สามารถดูได้ที่คลิปในช่องได้เลยนะครับผม quest มันเนี่ยก็เดินประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับซึ่งเหรียญล็อกลิดเนี่ยเวลาขายส่วนใหญ่เขาก็จะมาขายในร้านนี้ครับผมในร้านขาย item ของล็อกลิดเองนะฮะเดินเข้าไปเลยครับโอเคเข้ามานี่นะครับล็อกลิด coin เนี่ยเขาก็จะขายกันอันละประมาณ สิบเค นะครับผมซึ่งเวลาเราทำ quest เสร็จเนี่ยเราจะได้มาถึงประมาณเกือบๆจะสองร้อยเหรียญนะฮะก็เรียกง่ายว่าถ้าขาย สิบเค มันก็มีตังค์ให้ใช้ประมาณ สอง เอ็ม ได้นะฮะก็อาจจะตั้งออฟไลน์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผมหรือไม่งั้นก็แลกเป็น item ไปขายที่พอนเทล่าก็ได้นะฮะธนูวิจิลันเต้นะครับผมที่ล่าได้ในเมืองแถวแถวมอนเมืองล็อกลิดนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเค นะฮะเมื่อกี้คือราคาที่เมืองล็อกลิดใช่ไหมครับเหรียญอยู่ที่ หมื่น ใช่ไหมแต่ถ้ามาขายในพอนเทล่านะครับผมก็เหรียญอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะฮะก็ได้มาประมาณเกือบเกือบสองร้อยเหรียญก็น่าจะประมาณสักเอ่อล้านสองนะครับผมแล้วก็เอาเหรียญมาขายนะครับผมหรือว่าจะเอาไปแลกก็ได้นะต่อมาครับวิธีที่สามนะครับนั่นก็คือการทำ quest Illusion Dungeon นะครับผม แล้วก็เอา Illusion Dungeon Stone เนี่ยไปขายนะฮะอ่ะอันนี้คือราคาของ Illusion Stone นะครับผมหนึ่งอันอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับผมซึ่งเอ่อมันจะมี quest เปิดเนี่ย quest เปิดก็จะได้ประมาณสักห้าอันสิบอันนะครับผมส่วนมันจะมี Daily Quest ด้วยนะครับในแต่ละดันนะครับก็จะอาจจะได้ประมาณสักวันหนึ่งห้าอันสิบอันนะครับผมแล้วแต่ว่าจำนวนของดันนั้นมีกี่ quest นะฮะซึ่งบาง quest เนี่ยก็เป็น quest แค่ล่ามอนในดันนั้นเฉยๆด้วยนะครับอย่างถ้าเป็น Illusion Level ต่ำๆนะครับผมก็จะเป็นพวก Illusion Pion อย่างเงี้ยพวก Ranger อะไรพวกนี้ที่ใช้ของฟรีเนี่ยสามารถล่าได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Illusion ของ Moonlight นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็น option เสริมในการหาเงินแต่ละวันนะครับและพวกหิน Illusion เนี่ยก็สามารถซื้อขายคล่องเหมือนกันเพราะว่ามันเอาไปทำของ Illusion ได้นะครับดังนั้นเนี่ย item อันนี้นะครับผมก็แนะนำว่าถ้ามีเวลาแต่ละวันนะครับก็ลองไปทำ quest Illusion ดูแล้วก็เก็บหินมาขายนะครับผมซึ่ง Illusion ที่แนะนำนะครับผมก็จะมี Illusion Moonlight นะครับเพราะว่าเลเวลต่ำที่สุดแล้วนะครับเลเวลร้อยก็ไปได้นะครับถ้าเป็น Illusion อื่นๆเช่น Vampire เช่นไอดันอย่างเงี้ยไอดันมอนเถื่อนแวมไพร์ก็หนึ่งร้อยสามสิบนะครับผม Illusion เต่าอย่าไปยุ่ง Illusion เต่ามันหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะต่อมานะครับวิธีที่ห้านะครับผมนั่นก็คือการฟาร์มเงินกับมาฟก้าหรือว่ามอสโคเวียนั่นเองนะฮะ ซึ่งมาฟกาเนี่ยอยู่ที่มอสโคเวียชั้นสามนะครับผมเป็น monster level ประมาณแปดสิบสี่นะครับธาตุดินเลเวลสามนะครับขนาดกลางนะฮะ เดี๋ยว warp ไปให้นะครับผมคือปกติเนี่ยมอสโคเวียเวลาเข้าต้องทำ quest เข้าก่อนนะครับผมเรียกว่า quest เปิดดันนะฮะเราต้องไปทำ quest ก่อนนะครับ quest เนี่ยจะทำ เอ่อไม่นานแต่ส่วนใหญ่จะเป็น quest หาของนะผมก็คือหาของมาส่งนะฮะที่เราจะมาหากันก็คือตัวมาฟก้านะครับผมตัวที่เป็นผู้หญิงเสื้อเขียวๆอ่ะนะครับมอนอาจจะมีปริมาณน้อยสักนิดนึงนี่มาฟก้าเนี่ยนะครับผมที่เรามาล่ามาฟก้าก็เพื่อนี่ครับผม crystal mirror นะครับผมอันนึงก็เป็นหมื่นอยู่นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีพวก steel เช่น เอส ซี อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอามาหาเงินที่มาฟก้าได้เลยนะครับผมมาถึงเนี่ยก็ steal ก่อนเลยครับผม steal เสร็จแล้วฆ่าทิ้งนะครับหลักๆเนี่ยเขาจะเน้น steal มาฟก้านี่แหละครับผมเพราะว่าได้ของดีนะครับผมมีทั้งกุหลาบทั้งกระจกนะครับผมราคากระจกอันนึงนะครับผมอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับผม โอ ซี ก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับผมอ่ะโอเคครับผมทั้งหมด ห้า วิธีนี้นะครับผมก็เป็น step เบื้องต้นนะครับสำหรับใครไม่มีของมาเล่นคลาสสามใหม่ๆนะครับก็ลองมาหาเงินวิธีนี้ได้นะฮะแล้วก็จะมีที่หาเงินอีกที่นึงนะครับแต่ มันต้องมีของเยอะๆหน่อยก็คือกิฟฟิเนียนะครับแล้วก็เลเวลค่อนข้างเยอะด้วยนะครับดังนั้นก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนมือใหม่ไม่มีของเท่าไหร่นะครับเอาไว้ของแน่นๆแล้วค่อยไป กิฟฟิเนียก็ว่ากันไปนะครับอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ